โอ้ยพอ
อืม
ดูเพ ดูเพก่อน ความคม ปกไว้
ไว้
เอามามงไม่ไม่ปกไว้พู
มันที่ได้ มันที่ได้แตกเนี้ย
หนูเดียวเนี่ยพอเก่งเลย นะ
นี่ได้คู่เสียง
อืม
อืม มันไง คุณเนาะ
น้องว่าสิบบาทเอายี่สิบหน่อ แบบนี้
<laughs> ปาดพี่น้อง ต่อเดียวเงาเดียวนี่ หนึ่งสองสามสี่โอ๊ตตัวนี้อีกเด้อนี่ อืม มันคัก
โอ้โอ้โอ้ อืม นี่
โอ้ย
อืม
ไม่ได้ออกแห้งเลยมั้ยนี่
เสียงคมมาก
เข้าซื่อๆ
อืม ดอกขาวๆ อืม
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พากันมาหาหน่อไม้อีกแล้ว
ฤดูหน่อนางดินจ้าเราต้องเฝ้าหา
หาช่วงนี้
ส่งตามออเดอร์เมื่อละเจ้าสองเจ้า
อืมครับผม
น้องสั่งเขามาหลายกะโลในเด้อจ้า
นี่เจอแล้วเด้อพี่น้องนี่เด้
เจอแล้วห้าหน่อ
ขุดเรียบร้อยแล้ว
นี่ สาม อยู่หันสองห้า มากับสาวตกไปอยู่ข้างในพุ่นละ นี่แต่ก่อนอื่นบอกเคนอธิบายพี่น้องแน่
พี่น้องว่า ถมนะเด้อถมครับคือว่ากบ อยู่แล้วกบกบทุกทุก ทุกหน่ออยู่แล้วครับ
แม่นจากที่เฮา
แต่บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องก็จะว่า
คอมเมนต์หลายหลายให้ถมให้ถม
ถมถมแน่โอเคกับสติ๊กต้องถมอยู่แล้วครับเพราะว่ามันเป็นหว่างหาอยู่หากินของเฮาแล้วก็
เขาก็จะมาที่เดิมๆทุกครั้ง
แม่นเป็นกอหน่อไม้ที่เฮาต้องหาแล้วแล้วเฮาก็ต้องดูแลเพื่อให้เพื่อนได้ออกให้เฮาหาอีกครับ
แม่น
ขอบคุณที่เข้ามาแนะนำเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่
แล้วก็พี่น้องว่าบอกเคนตัดอ่อน
แต่ก็อย่า บ่อ่อนพี่น้อง
พอดี ออกเก๋ด้วยซ้ำ
จนได้ไปปาดอยู่เฮือนแต่ถ้าเสียมันคมซื่อๆมันเลยชวด
แม่นจ้ะ มันเบิ่งคืออ่อนแต่ไม่ได้อ่อนเด้อจ้ะมันพอดี อู้อู้อู้อยู่ข้างล่าง เอาในสุดเลยบอกเคน เสียมคมเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่จ้ะ อืม มันเป็นพอดี
บ่อ่อนเด้อพี่น้องเพราะว่านี่ดิเฮาเบิ่งจาก เปลือกเพิ่นตรงเนี้ยเพิ่นจะเป็นตาเก่าเลยเนาะ
แมน
มันแข็งพี่น้องนี่ดิ นี่ดิตาเก่านี่เฮาต้องถ่ายตัดวิตาไปบ่ได้อ่อนได้เอ้ยบ่ได้แก่ได้นี่ พี่น้องตัดอ่อนเนาะ
เดี๋ยวถมเดี๋ยวค่อยถมจะอาจจะไม่ได้ถ่ายแต่ถมแน่นอนเด้อจ้ะ
นี่ เพราะมันยังบ่หมด
ถ้าเฮาถ่ายตอนถมทุกทุกตอนเลยหัน คลิปเฮามันสิใช้เวลา บอกเคนสติ๊กอยากกระชับ
พี่น้องก็สิ
เวลาคลิป
อือ เหยียบลงซื่อๆ เหยียบให้มาได้จะติดหน่อใหม่ อุ้ยเสียมใหม่
เสียงคมจ้า
นี่ดิเสียมที่เบาเคนถ่ายพี่น้องเบิ่งมือหั่นแหละใส่ด้ามเรียบร้อยแล้ว
พี่น้องสั่งเข้ามาเดี๋ยวบอกเคนสติ๊กสิไปรับให้ได้หลายๆก่อนเดี๋ยวบอกเคนสติ๊กจะได้ไปแบบไปซื้อเพิ่นหานะเนาะ
นี่ดิ
มาขายให้พี่น้องต่ออีกที หน่อประมาณนี้
เพราะว่าเราซื้อซื้อหลายๆเล่มเราอาจจะได้ราคาถูกพี่น้องก็จะได้บ่แพงแฮงเนาะ
แม่นจ้ะบอกเคนสติ๊กก็ซื้อราคานี้แล้วก็มาขายให้พี่น้องอีกราคานึงแต่ที่แน่ๆหันลักซิบหันเลยเนาะ
แม่นลักซิปมันจะได้บ่แพงหลาย
ขอค่าน้ำมันจักนิดๆหน่อยๆเนาะ
ครับ
สิบบาทสามบาทว่าไป สติ๊กสิลองอ้อมมึง ฝั่งนี้จ้ะเผื่อมันมีหน่ออีก ยังอยู่กอเดิมจ้ะสติ๊กมุดมาเขี่ยฝั่งนี้ดี หนึ่งหน่อนี่ยังน้อยเลยจ้ะบ่เอา นี่หน่อหนึ่งพี่ แต่ว่าบอกเคนตะกงต้องข้ามมาฝั่งพี่
อ่ะ ออมก่อนเอาใจ
เสียงคมครับ พี่น้องจ๋า เอาจริงๆได้ป่าดอกเด้อนี่มันแก่เด้อยิกบ่เข้านี่แต่เสียมเฮาคม มันระเบิ่งคือจังอ่อนอ่อน มาอ้อมมา หน่อนางดินขาวจั่วเลย
โอ้ย ไม่ได้ออกแห้งเลยมันนี่
เสียงคมมาก
ที่เข้าซื้อ
หน่อขาวๆ
ๆโอเคดิ งามครับ
ถมถม
หน่อน้อยเอาไว้ก่อน
จ้า
นี่แหละเราต้องถมแบบนี้แหละให้หน่อน้อยมันใหญ่พี่น้อง
เฮาก็เขี่ยแล้วเฮาก็ถมไว้คือเก่าเลยเนาะ เฮาก็หาอยู่หากินกับบุปิดทางเจ้าของแล้วจ้ะพี่น้องจ้า
นั่นแหละพี่น้อง
เฮาก็อยากมาหาอีกเทื่อต่อไป
พี่น้องก็แนะนำให้แล้ว แนะนำ
กอที่สองในหนึ่งหน่อ กอแรกเมื่อกี้นี้เจ็ดหน่อไปเลยเนาะโอเคเนาะ
นี่จ้ะ
ต้องเอฟแล้วแหละเสียมนี่คมคักอีหลีพี่น้องวะ
ปาดพี่น้อง ต่อเดียวเงาเดียวนี่ หนึ่งสองสามสี่โอ๊ตตัวนี้อีกเด้อนี่ อืม มันคัก
ติดต่อ
ต่อเด้อ
แข็ง
ติดต่อ
มือเขาเอาผ้ามาซับจ้ะมาถางค่ะซับประสัน โกนี่ก็หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกโหนอมโกเลย ถางเปิดไว้เป็นที่เรียบร้อย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในการรับชม มาเราตะกล้องเลยเด้อ
แยกออกจักหน่อย
หน่อเหลืองเออเฮ้อ หน่อลายทำท่าย เข่าแก่นเออเข่า
มันเฉียงเข้าไปใน
เออ ได้ละ
นี่
อ่า หน่อนี้แบบนี้
มันยังบ่เห็นลายเพิ่นเนี่ย
นี่แหละ
ลายนี่ไปนี่นี่ นี่แหละ
จอดจะได้แบบนี้คุณโอเด้ นะ
ใหญ่ขนาดนี้วะ เอาเนาะ
ผม ปก หน่อที่มันเป็นหน่อสูงๆเขาก็ใช้คำว่าปกถ้ามันอยู่ในดินเขาก็ใช้คำว่าถม เนี่ย หน่อนี่สูงละ
ติดไหนจ้ะ
เสียมบ่เคนติดอันนี้เนาะ ติดไผ่ต้นไผ่
ลงไป
ข้างในมีบ่เนาะเราค่อยเคลียร์เบิกมาเอาพี่ก่อน
ชุบ <coughs> ได้กันท้าย
อ่ะพี่ สามเลยเด้อ ก็ละหาละหก
เดี๋ยวไปเห็นตรงนี้แล้ว
แม่นจ้ะ นี่แหละอีกหน่อหนึ่งอยู่ในพวกคือสิ ถ่ายให้พี่น้อง ได้แต่เบิ่ง ตอนซับยังบ่ได้ถ่ายตอนนี้บอกเคน ชุบ
มันก็ใช้หนัง
จัก แต่ว่าเขาก็เลยบอกเคนต้องซับช่วงบนนะเออ ถ้าซับแล้วออกบ่ได้ดีเนาะ
เนาะ
เอาลอง ลอง
ได้งัดออกมา
เอาอะเอา
มันอยู่ได้
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ อืม
ใหญ่หรือน้อยเอามาเบิ่งดู มุดเข้าไปข้างในโอ
โอ้
้
ใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่
พอดีเลย เอา นี่อีกหน่อหนึ่งเด้อบอกเคนจิ้มเอานี่เด้อค่ะ แต่ว่าหักสิบ่ได้ถ่ายดอกก็สิบ่ได้เห็นนำดอกมันอยู่ในหลืบพุ่ง ออกออกสติ๊กจ้ะ ที่บอกเคนถางไว้ก่อนหน้า
โอ้ย มึงลายเพื่อน
อืม อันนี้น้อยใหญ่ผูตะไป
กำลังน้อยอยู่ เล็กน้อยเขาก็มาฮักอย่างนี้
ยังบ่ขาด ชุบ ชุบงัดงัด เสียมบาง แต่บอกเคนส่วนตัวบอกเคนมักเสียมแบบนี้เด้อจ้ะ อาศัยว่าด้ามมัน มันใหญ่ดี อันนั้นหางหูมันน้อย บอกเคนอีกหน่อนึง ขึ้นสูงเลย
โอ้ย โอ้ยให้เบิ่ง
<laughs> เปียกลงพี่น้อง
นี่นะ
น้ำข้างน้ำหมกเด้อ
เบิ่งเด้
แต่เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นบ้านสติ๊กกับฝนตก นั่นแหละ
นี่ไหลลงมาตามเสียมฮึบ ฮึบ
เวอร์ นี่เราเคนถางไว้มุมนี้จ้ะ เอาพี่น้องเข่าก็ ตะกล้องเข่าก็ มีจักหน่อฮึบ ตอนนี้นั่งคานฮึบ มีจักหน่อบอกเคนมีหน่อเดียวนี่บอก อ๋อ อ่ะเอาหน่อนี้ก่อน อืม อ่ะเดี๋ยวเขายื้อเอาทีหลัง
เออดี มันจะกินอะไรได้นี่
ต้องให้มาเข้าในสติ๊กออกไปอยู่นอก อะไรพี่น้องจ๋ามันลงประมาณนี้ บางเทื่อเขากะ ต้องสลับกันอยู่คนละฝั่ง
เสียมคมดีตรงนี้แหละ เข้ามุมไหนก็ได้ อืม
อุ้ยหน่อสูงแตกเป็นแหนงบอกเค้นพุ่น
อ๋อดูนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มุมกล้องก่อน
สองอัน
อันบักใหญ่เลย แหนงด้วยจ้ะ
นี่ เราต้องใช้มือยาว มือยาวเลย
ยื้อเอายื้อเอา
เข้าไปเลย อึ๊บ โอ้โหนะยังอีกเนี่ย
สวย แข็งบ่ เหมือนเป็นแมงนะ ลงมาเบิ่งดู
เอ้า
ผ่านอีก เมื่อเย็นแล้วละพี่น้องวะ เห็นไหม
ได้อยู่บ่ไป
อืม ฮะอ้อมมึงดูมีอีกบ่หนอฟังผู้
ว้า มุดมาเจอของดีคุ้มอยู่
ตามตาม
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง อ๋อรอดมาได้จังได้อันนี้ เนาะ ยังขนาด
อ้าวมาออกจากถุงน้ำไม้มันคือแจ้ง
เออ เนาะ โอ้ยพุ่นเจอแล้ว
ซุปรุ่นนี้
เผาซุป ว่าแล้วก็ยากใส่ข้าวคั่วใส่หอมแดงหอมๆโอ้ย
พี่น้องจ๊ะมีสองหน่อ ใหญ่มาก
ใหญ่มากเลยนะ นะ โอ้ยไผ่ตอด เนาะ เอาหน่อยนี้กันเนาะ เราแค่บอกแค่ก่อน อืม
โอ้ยโห หน่อบักใหญ่เด้อนี่เด้อ
ปักไง นี่อย่างนั้นโอ้ยหน่อน้อยกำลังออก อันนี้ก็ โอ้ยติดมือ ว้าว อืม
ดูเพ ดูเพก่อน ความคม ปกไว้
ไว้
เอามะมงใบไม้ปกไว้ฟู
มันที่ได้แตกนี้
หน่อเดียวเนี่ยพอแกงเลย นะ
นี่ได้คูเพิ่น ปากไง ฮั่น ออกก่อนออกทางไหน
เจออีกหน่อจ้า
อืมเสียง
อืม
อืม อันใหญ่ เนาะ
ลองว่าสิบบาทเอายี่สิบหน่อ แบบนี้สองร้อยเงิน
<laughs> ใหญ่ ใหญ่ดี
เอาปกไว้แบบนี้ จะได้ออกอีก อุ้ย อ่อนๆเลยนอนนี่ อ่ะเดี๋ยวจะงัด <laughs> วัดถั่ว
ถึงนี่เลย
ถึงนี่เลย
เกิดถึงที่
อีกหน่อนึง
มาแล้วนี่ มาเข้าทางนี้
ขาวจั่วเลย อุ้ยชึบ ติดกล้องปะ
มาที่ ที่ปางกล้องเห็นติ๊ก
บังกล้องอีเลย ชึบเอาหามุม ถ้าเราไม่ได้ถ่ายคลิปเราไม่ได้ลีลากว่านี้ดิ จั่วจั่ว แกพูดขึ้นมาอีกจ้า นั่นแหละ ออกมาออกมาออกมา
มา
บ่ยอมออก
นี่เนี่ย
นี่
อ้วน
งัดขึ้นชุบ
ขาดแล้วสติ ติดอีหยัง
เด้ ถม พอคนมาหา อันนี้เนี่ยมันยังน้อยบ่บ่ขึ้นเรืองๆ คือมันได้ละ น้อยเนาะ
น้อยจ้ะ
เป็นไว้ มาเอาพี่สารพี อืม เหลืองเออเฮ้อ มันเพิ่นเอาก่อนน่ะ หน่อนี่ก็ได้อยู่นี่มันหักเอายากพี่น้องจ้ะ เป็นปลาย
น้อยขึ้นใหญ่เอา
เมนจ้ะ โรยเพิ่นใหญ่จังเอา อืม หน่อขาวๆ ข้อดีของเสียมคือ ถ้ามันหกแหงเขามุดบ่ได้เขาก็เอาแต่เสียมไป
มา มา
อย่าได้
มานี่ได้
ตักออกมา
ชิบ
เด้
อืม นี่
มาเบิ่งผลงานพี่น้องสิเมือละ แดดเปรี้ยงเลยจ้ะมื้อนี้ ได้หลายคือเก่าสามเมื่อวานนี่แหละ
ไอ้หน่อใหญ่พร้อม
หนองดังดินขาวๆก็ได้หลายดิ
อืมหน่อใหญ่ก็หลายมือนี่
โอ้ มาสองคันสาวต๊อกกับอีกคันนึง
ยังหาอยู่ข้างใน นี่ก็สิพากันเมื่อแล้วครับแดดแห้งขนาดมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า